พระสูตรหนึ่งจะบอกว่า เรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม ดังนั้นถ้าเราไม่มีอารมณ์คิดฆ่าสัตว์ เราจะมีกรรมว่าเราฆ่าสัตว์ได้ไหม ไม่ได้ เพราะไม่มีเจตนาไปตั้ง เพราะไม่มีวิญญาณไปตั้ง ขณะที่เราจะเดินออกไปนอกบ้าน เราเดินเหยียบมดไป ขณะที่เราเดินไปเหยียบสัตว์ฆ่าสัตว์ฆ่ามด มีไหมในความคิด ไม่มี เราจะเดินไปกินก๋วยเตี๋ยว อ้าว ใช่ไหม เราคิดแค่นั้น เราคิดเดิน จะไปกินก๋วยเตี๋ยว ดังนั้นเจตนามีไหม แล้วมีกรรมไหม ไม่มีกรรม นี่คือเหตุไม่มีกรรมเพราะอย่างนี้ แต่การตายของมดมีไหม มี ใช่ไหม มดตายไปแล้วหรือขาหัก แต่กรรมเกิดกับเราไหม ไม่ เพราะวิญญาณไม่ไปปฏิจิตัง ปรารถนาไม่ได้ไปตั้ง เจตนาไม่ได้ไปตั้ง แต่ถ้าเราคิดจะฆ่ามัน เดินเดินไปเห็นละ อืม ขวางทางใช่ไหม กูไม่หลบหรอก เหยียบป๊อปแน่ เจตนาปฏิจิตา ใช่ไหม เจตนาไปตั้ง มีกรรมไหม มี แต่บังเอิญเหยียบแล้วมดไม่ตาย เพราะมดอยู่ในร่องรองเท้าพอดี เดินผ่านไป เฮ้ย มดยังอยู่ ใช่ไหม ไม่ตาย มีกรรมหรือยัง มีแล้ว เพราะเจตนาเกิดแล้ว สำเร็จด้วยเจตนาแล้ว กรรมย่อมเกิดขึ้นแล้ว